คลิปนี้นะครับน้าป้อมเอาดินสอมาตกปลาไม่ใช่เหยื่อเพนซิลนะครับดินสอจริงๆเนี่ยต้นเหตุก็เกิดจากคอมเมนต์นี้นะครับน้าเขาบอกว่าใช้ดินสอตกกระสูบได้เยอะไหมครับผมก็เลยมานั่งคิดเฮ้ยดินสอเนี่ยมันแปลงเป็นเหยื่อเพนซิลได้ตัวมันเองอ่ะลอยน้ำได้แล้วก็เอาไส้มันออกเราก็จับใส่ลวดใส่ตะกั่วแล้วก็ใส่ตะขอสามทางแค่นี้มันก็พร้อมใช้งานแล้วครับอ่ะผมจะ slow ให้ดูนะว่ามันเป็นเหยื่อที่ผมทำขึ้นจริงๆและใช้ตกจริงเหยื่อยาวประมาณห้าเซนน้ำหนัก สามจุดเจ็ด กรัมตีกำลังดีเลยครับ action ออกสวยอยู่หมายนี้เป็นคลองท่าคานะครับ jerk ได้ทีสองทีมันกัดเลยครับ
เฮ้ยโอ้ยอะไรวะ
จังหวะเนี้ยผมก็พะวงกับการถ่ายวิดีโออยู่ผมกลัวว่าจะไม่ได้ช็อตนี้ จนทำให้ปลามันมุดเข้าพุ่มไม้ทำให้เหยื่อผมติดโอ้ลูกพ่อเพิ่งลงสนามครั้งแรกปลาเอาไปติดตอเลย
เฮ้ย ไม่เอา อย่าเข้าไปอย่างนั้น
โคตรเซ็ง
โอ้โห ตามที่เห็นนะครับ มัน <laughs> เอาเหยื่อเพนซิลตัวแรกของผมได้แล้วของท่าขา กิจกรรมแจกเหยื่อเหยื่อ Sleepless นี่ ตรงเนี้ย ต้องสังเกตดีๆจะเห็นมันอยู่แถวกิ่งไม้นั่นแหละ
แต่ผมก็ยังเหลือตัวต้นแบบอยู่นะครับตัวต้นแบบเนี่ยตัวมันจะยาวแล้วก็น้ำหนักสองกรัมรูปร่างมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะเนาะ อ่าแอคไม่ค่อยดีแต่ก็ปลากัดอยู่
อันนี้เฮ้ยเฮ้ยโชว์
ซึ่งจริงๆอ่ะช็อตเนี้ยมันเข้ามาตบนะครับแล้วผมไม่รู้ตัวว่า อ่าตะขอผมอะไปเกี่ยวเก็บมันมาแล้ว
มันโดนเบ็ดแล้วด้วย
ตีไปไม้หนึ่งแล้วเอ๊ะมีอะไรติดตรงตะขอวะแล้วขึ้นมาดูอ้าวเก็บปลานี่หว่า
เอาแล้ว อะไรเดี๋ยว เกตติดอ่ะ โอ้ย เกตติด
ก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้น้าป้อมด้วยนะครับจะได้มีแรงทำคลิปต่อๆไปขอบพระคุณครับ
เกตหลุดซะด้วยเดี๋ยวคุณหา สงสัยจะไม่เอาแล้วมั้ง